ก็ ทุกวันนี้ก็มีเรื่องเข้ามาเยอะมากเลยค่ะแบบว่าแอนตี้อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ก็คือ Junne ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะแต่แบบ โอเคทำไมต้องมาหาเรื่องกันไม่เข้าใจแล้วแบบ โอเคค่ะก็แบบหงุดหงิดอะแล้วแบบ แต่มันก็ดีนะมันก็ทำให้รู้ว่าแบบ แฟนคลับเนี่ย FC ของเรานี่คือแบบโอ้โห ช่วยเต็มที่อะ แบบไม่รู้อะคือแบบ ดีใจอะคือไม่เคยเจออะคนที่แบบ เราไม่เคยเจอหน้ากันอะเราไม่ได้รู้จักกันอะไรขนาดนั้นนะแบบ โหยช่วยอะไรขนาดนี้เลยเหรอมันก็รู้สึกโอเคอะคือมันก็ ไม่รู้อะ คือแบบ มันก็ทำให้รู้สึกดีอะคือเหมือนกับ จากที่เราแบบน่าจะเครียดแต่เราก็กลับกลายไม่เครียดมากอะไรแบบ มันทำให้เรามีกำลังใจหลายอย่างคือแบบ มันไม่รู้อ่ะคือมันแปลกๆอ่ะ <laughs> แต่ก็แบบ คือทำให้เรารู้ว่าแบบ คนที่รักเราก็มีอยู่เยอะนะอะไรแบบนี้แล้ว มัน ไม่ถูกอ่ะมันก็ แบบแอนตี้ก็มีแต่แบบ FC เขาก็แบบพร้อมที่จะสู้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็รู้สึกแบบ ไม่รู้ดิคือมันรู้สึกแบบดีอ่ะมันก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปอ่ะ แต่แบบ ก็ไม่ได้ชอบให้มีพวกนี้เยอะแต่มันก็แบบ มันก็ทำให้เรารู้อะไรหลายๆอย่างอ่ะ จริงๆแต่คือ ทำจะหยุดไหมทำแบบนี้อะไรเงี้ยอยากรู้ตัวการคือใครก็ออกมาก็ได้แต่คือเขาไม่ออกมาเว้ยเขาเอาคนอื่นมาก็แบบช่างเขาเหอะแต่ก็แบบสิ่งที่เขาทำให้ฉันอะภูมิใจนะเว้ยคนที่แบบเป็นตัวการก็คือทำให้ฉันภูมิใจว่า แฟนคลับของฉันทุกคนนี่รักฉันจริงเว้ย คือพร้อมช่วยฉันทุกอย่าง โอเคอะคือแบบ Amazing <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอะเขินแบบโอ้ยจะร้องไห้ แบบมันไม่รู้อะมันบอกไม่ถูกอะก็ขอบคุณนะคะ